สีมาลอง เอาเงี้ยขี้ไก่เดียนนี่ละลองเบิ้งอะนะครับมองเก้านี่ละขึ้นไปนี่ละ แต่ว่านี่ใส่เงี้ยขี้ไก่เดียนย้ำกลางเว้นย้ำหัวค่ำนี่ ย้ำกลางคืนจังเสี่ยวเงี้ยฮวกมาลองครับพี่น้อง เลยว่าเสี่ยวขี้เดียนมาลองเที่ยแรก เที่ยแรกของปีนี้ ใส่ขี้เดียนต้องให้หน้าเนี่ย กาลาซาดบ่ โอ้ เปิดบักไงพี่น้อง บักไงบักไงบักไงดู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  นั่นว่าแล้ววะ โอ้ บักไส้โลตัวนี้บักไส้โล ใครเดียอยู่ชมป่าหน่อยก็ได้ หือ นั่น นั่น โอ้อันนี้ไซส์ใหญ่พี่น้องไซส์ใหญ่เติบไซส์ใหญ่เติบคือปลาไหลไงเพี่ย โอ้เพี่ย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  เพี่ยปลาไหลไง เพี่ยพี่น้อง มึงไง เพี่ย ออด เพี่ยทางว่าแต่บูถือมือมัน เพราะว่ามีปลาแล้วมันหันผมดึงมันหันนะ เพราะว่ามันมีปลาเพราะว่ามันมีปลา แม่นอีหลีพี่น้อง มีปลาครับ สวัสดีครับ ของนักหากินถิ่นอีสานครับพี่น้อง นะครับจากเที่ยวก่อนผมพาพี่น้องมาทางโคกทางนี้ น้ำล้นห้วยล้นต้อนลงนี่พี่น้องจนจนจน ห่างหายไปอาทิตย์หนึ่ง ฝนบ่มาจักเทือเลยบาดเนี่ย เอาอย่าว่าสิทิ้งช่วงเถอะเว้ย นะครับ เลยสิพาพี่น้องมาลองมาอีกเที่ยหนึ่งพี่น้อง แต่มือนี้พี่น้องนี่ สิมาลอง เอาเงี้ยขี้ไก่เดียนนี่ละลองเบิ้งอะนะครับมองเก้านี่ละขึ้นไปนี่ละ แต่ว่านี่ใส่เงี้ยขี้ไก่เดียนย้ำกลางเว้นย้ำหัวค่ำนี่ ย้ำกลางคืนจังเสี่ยวเงี้ยฮวกมาลองครับพี่น้อง นะครับขี้ไก่เดียนมันก็บ่ค่อยหายากดอกแต่ว่ามันอยากเอามาลองมึงซื่อ นะครับ เพราะว่าน้ำมันบ่ไหลส่วนมากปลามันสิบ่ค่อยกินเงี้ย ถ้าน้ำบ่ไหลนี่ปลาสิบ่ค่อยกินเงี้ยร้อยพี่น้อง เลยสิเอาเงี้ยจมมามื้อนี้เงี้ยขี้ไก่เดียนครับ ไปไปลองมือน้ำกันพี่น้อง น้ำกับบ่มีดอกพี่น้อง น้ำก็แห้งหมดแล้ว น้ำนวลตอนแรกว่ามันสิมีน้ำ เหลือแต่อยู่น้ำหอมนี่ ก็คิดว่าปลาขึ้นโน้นหมดแล้วตอนนี้ เหลือว่าเสี่ยวขี้เดียนมาล่องเทียแรก เทียแรกของปีนี้ ใส่ขี้เดียนน้ำไผ่หน้าเนี่ย กาลาซาดบ่ ใส่แล้วล่ะล่ะพี่น้อง ใส่แล้วยางยามขึ้นกลับมากลับมาพี่น้อง นี่ได้ปลา เออ เงี้ยขี่ไก่เดียนมั้งกะ โอเคแนวนี้แหละพี่น้อง ตัวนี้พอปนเลยเนี่ย นะครับตัวนี้เนี่ยพอปนเลย นะครับปลาเข็งสี่ห้าตัวปลาข้อน้อยสองสามตัว นะครับ โอเคโอเคโอเคเอา มาเลี้ยงพ่อกันพี่น้องว่าจะเป็นจังไรครับมาเลี้ยงนี่สิเป็นเฮียหวกด้วยพี่น้องเด้อ เฮียหวกครับเดี๋ยวมาสลับกับเฮียไอ้ อ่าขี่ไก่เดียนครับพี่น้อง รอติดตามกันครับ สวัสดียามแมลงครับพี่น้อง หลังจากกินข้าวแลงแล้ว นะครับพ่นเดือนก็เป็นสีแกงๆจักหน่อย เอานะครับตอนยามเมื่อว่างหันได้ปลา สี่หาตัวอยู่ นะครับเงี้ยก็เหลือแด่ สำหรับไอ้ ไอ้ไส้เดือนนะพี่น้อง สำหรับไส้เดือนเหลือแด่แต่ นี่ยามเมื่อคืนเจียวหวกมาใส่พี่น้องไส้เดือนมันหาบ่ได้กลางคืนนะ จักสิไปขุดทางใด ไปไปเบิ่งพี่น้อง เป็นจังได ไปไปนออยู่ ข้างเถียงเจ้าของนี่ หลังแรก หลังแรกก็ยังเป็นหูบอยู่ อึ๊บอึ๊บอึ๊บมึงกันนะมึงจะเข้ากันนะ นี่ อย่าท่าคู่หัวขวมหรอก โอ้ หลังแรกนี้ตัวพี่น้อง โอ้ โอ้ หลังแรกหลังแรกไอช่อน ไอช่อนน้อย ไอช่อนน้อยหลังแรกพี่น้องได้มาแล้ว แต่ว่าเงี้ยสี่เดือนนี่โอเคเลย สังเกตจันยามกลับไปเมื่อกี้นี่ นี่ ตัวแรกกับพี่น้อง ไอช่อน นี่เงี้ยสี่เดือนนี่โอ้ได้การเลย น้ำหน่อยๆน้ำมันบ่ไหลเงี้ยหุดเงี้ยร้อยไม่ต้องเป็นกลางคืนเอ้ยต้องเป็นนั้น น้ำน้ำท่วมๆ คนไต่ตะกะแตนบ่เนี่ย มองมองอยู่ทั้งหัวน้าเนี่ย ฝนบ่ตกก็ไต่ตะกะแตนได้ติ แต่เก่าฝนตกนะไต่ตะกะแตน โอ้ยหลังนี่ เป็นหูบดึงดึงเป็นแนวไหน เว้ย ดึงเอียงดึง ปูหรือปลาปลาหรือปู มิจีรีเอาปลาตัวนี้ไหมโอ้เอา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  โอ้ย ขาดตัวนี้ไหม โอ้ย เบ็ดไปน้ำเลย ขาแต่ดึงข้างไหล โอ้ย ใส่ผู้บาทเนี่ย หมากเบ็ดไปน้ำเลยไหมพี่น้อง โอ้ยมากง่ายพูดเลยผมผู้ขานี่ โอ้ เฮ้อมากง่ายข้างไหลอ่ะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เอา ฟังนี่ครับมัน ว่ามันบ่ใส่ใส่อยู่ตัวเนี่ย <coughs> โอ้มักง่ายเรื่องบางหันเด้อ นี่ละมักง่ายคักหลาย บ่ได้กินจ้อย น้ำหลังนี่ก็เป็นสีขุ่นๆพี่น้อง เบ็ดหลังนี่น้ำอยู่ไหม เป็นหัวสีขุ่นๆอยู่ไหม นี่ไหม นั่น นั่นว่าเหรอตัว ว่าเหรอตัว โอ้ปลาดุกปลาดุกปลาดุก เห็นบ่พี่น้อง นี่แหละที่เด็ดเนี้ยปลาไอ้เงี้ยไอ้นี่ ที่เด็ดเงี้ยไอ้ ขี้กระเดียนน่ะได้ทุกได้ได้ทุกปลา ปลาดุกก็ได้ ปลาคอก็ได้ ปลาเข็งก็ได้ ยอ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 ทำนี่ที่พอดี เอาปวดปวดอ่ะ โอ้ยมันกินเถอะเถอะเนาะ มันบ่ได้เอานั่นมาน้ำมาเนี่ยพี่น้อง บ่ได้เอาไอ้ บ่ได้เอา คิดอยู่ดอก ว่าสิเอาอมยิ้มมานำไหม ลิบเมฆเลย พลาดแล้วพลาดแล้วพลาดแล้ว เสียกำลังพ้นไปลังนึงเลยพี่น้อง เอา อื่นยังสิเอา อื่นยังสิเอาอมยิ้มออกให้เพื่อนครับ เสียดายเสียดายบ่ได้เอามานำคิดอยู่ดิ ตอนกินข้าวแรงนะ แต่คิด คิดแล้วก็ลืม โอ้ยหลังนึงอ่ะ ตัวนึงอ่ะเลี้ยงมาเลยเนี่ยพี่น้อง ตัวนี้เลี้ยงมาเลยเนี่ยแต่อันที่ขาวๆอยู่ข้างในพุ่น พุ่น โอ้ คอน้อย รอบหน้าจะได้แบกบกจกลงทง หาเงี้ยนี่ละ หาเงี้ยใส่เดือนนี่แหละพี่น้อง จังมาตรฐาน อึ๊บ ได้ปลาทุกไส้ หลังนี้ก็เป็นหูบคืออีกอยู่บ่ กล้าเลี้ยงสามหลังอยู่บ่ ลองมึงกันอ่ะ คือยังเป็นหูบอยู่ ห่านแม่นอีหลีพี่น้อง โอ้ ถือมาเลยสามหลังเลี้ยงกันเลย สามตัว แม่นเลยทั้งสามหลังมันเลี้ยงกันมาเนี่ย เฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอมยิ้มมานำพี่น้อง ตายดิ ถ้าอมยิ้มมานี่บ่ตายดิเนี่ยซ้ำเนี่ยบ่ตุยซ้ำเนี่ย เอา ไปได้ซ้ำนี่ละ ก็มาทานนี่รีว่าเงี้ยใส่เดือนไปพี่น้อง รอบหน้ารอบหน้าเจอกันไหม สิบ่ได้หาซื้อหวกแล้วรอบหน้าเนี่ย <coughs> ยินดีเฮ้ยอีหลีวะ ได้ปลาทุกไส้ ไส้ซุ่มซ้ำนี่ผู้ดีมกหมอ เอากล้าเลี้ยงมาอีกอยู่บ่ ใครเดียอยู่ชมป่าหน่อยก็ได้ หือ นาน นาน โอ้อันนี้ไซส์ใหญ่พี่น้องไซส์ใหญ่เติบไซส์ใหญ่เติบ ไซส์ใหญ่เติบไซส์ใหญ่เติบ นี่พี่น้องเด้อ เห็นบ่พี่น้องนะ เห็นบ่นะพี่น้อง เห็นบ่ ไซส์ใหญ่เติบไซส์ใหญ่เติบ เดี๋ยว ขออนุญาตลงเอากัน โอ้มึงกันนะมึงกันนะ โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น หลายสะดอก นั่น โอ้ เหลือนิดเดียวพี่น้องเกือบมาบ่ทัน เกือบมาบ่ทันครับ เนี่ย เหลือแค่นิดเดียว เกือบบ่ได้แหบอีกแล้วเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย เกือบมาบ่ทัน มันมีตัวแดงแดงแลน้ำก้นที่เก่าตัว มันมีลูกน้อยแลน้ำก้นตัว เอาเอาเข้าถุงแล้วพี่น้อง ถือว่าหมาแล้วเข้าถุงอ่ะ เหลือนิดเดียวเนี่ยรุดแล้ว เงี้ยหวกแดงเงี้ยใส่เดียนแดง เหมือนเก่านี่ละ ไป โอ้ยหลังนี้พี่น้อง หลังนี้ถือปลาไหลใหญ่พุ่นอ่ะ ถือปลาไหลใหญ่ถือปลาไหลใหญ่ มึงเด้อ พุ่นอ่ะพี่น้อง เห็นบ่พุ่นอ่ะปลาไหลอ่ะ ถือปลาไหลใหญ่เพีย โอ้ยเพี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 ย เพียปลาไหลใหญ่ เพียพี่น้อง มึงเนี่ย เพีย ฮอด เพีย เฮ้ย โอ้ได้อีกบ่ล่ะเนี่ย โทษเด้อคนนางคนเขาเว้ย โอ้ย สิ้นชีวิตแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นแบบโอ้ย ตัวนี้ไงมึงเนี่ย อ่านปวดบุได้อีกอยู่นี่ก็ได้ ปลดบ่ได้อีกเช่นเคยพี่น้อง กินเลือกแห้ง ลิบเมฆเลย เอา ใส่แผนเดียวแผนเก่า นี่ ใส่แผนเก่า เสียกำลังพ้นพี่น้อง อ้าวไฟกระไร ไฟก็เมิดบัดเนี่ย ไฟแช็กก็เมิดโอ้ย <laughs> เอา ดึงเลย เสียนเอ็นบ่บ่ปันไดพี่น้อง นี่ละปักไว้นี่ละ อื่นเสาจังเหมือนหมู ไปต่อไป โอ้ย เสียดายเงี้ยนี่เด้เงี้ยหุ่น ขี้เดียนเหมือนไว้ครับ กินดีกินดีขี้เดียนนะ เจอกันรอบหน้ารถ บัดสิหมานมาหมานอยู่ เงี้ยอันนี้วันนี้แม่ <coughs> คือโพดเว้ยเปียหลังนึงพี่น้อง เลี้ยงกันมาเลยเปีย โอ้ คือพันลงอุ้มยุงสันเนาะบัดนี้เนาะ อยู่บ่เนาะ บ่ติงบ่คิงเถอะ มันก็นะ โอ้ เปิดบักไงพี่น้อง บักไงบักไงบักไงดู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  นั่นว่าแล้ววะ โอ้ บักไส้โลตัวนี้บักไส้โล อ๋อพี่น้องเปีย เปีย ปฏิโทปฏิโท เปียพี่น้องพี่ เอากินเลือกอยู่ บอกแล้วมันสูงเงี้ยธรรมศาสตร์เขาบ่ได้ มันสูงเงี้ยนี่บ่ได้ สูงเงี้ย โอ้กินเลือกแต่ว่าสี่แล้วบ่เอาอันนั้นมานำแน่ๆนะ โอ้โอ้ บ่ได้เอาอัน อมยิ้มมานำ นี่ ปลาตัวเท้าแขนนี่ โอ้ ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วมันจิหมานมันจิหมานเงี้ยเนี่ย พี่ล่ะ โอ้พี่น้อง ที่บ่ได้เสียกำลังผลอีกซะบ่เนาะ พูดอ่ะ โอ้ทำไมมีอมยิ้มนี่ปลดได้ที่พี่น้องเนี่ย เนี่ย ทำไมมีอมยิ้มนี่ปลดได้เลยเนี่ย เห็นบ่พี่น้อง โอ้ เสียดายเสียดายเอาเสียกำลังผลอีกแล้วพี่น้อง บดบ่ได้ เสียกำลังพ้นหลายหลังแล้วมื้อเนี่ยสามหลังแล้ว ถือปลาอยู่ในนี่ อาที่โท ว่าเหลือตัวว่าเหลือตัวมันสิหมาน เงี้ยนี่ หลังสุดท้าย เพี่ยหลังสุดท้ายก็มีห้อยดึงอยู่แล้วพี่น้อง หลังสุดท้ายยังมีห้อยดึงเอา นี่สิว่าหมานหลังสุดท้ายเด้อ บางคนแรงขาดในหลังนี่ ผมมันขาด ผมดึงซะแล้วมันขาด ก็อย่างนอ ป่าอยู่บ่ สิว่าหมานหลังสุดท้ายเด้อเว้ย สิโพดจะโพดเถอะโบถึงมือหมานเนี่ย เฮ้ย ก็ยังมีป่าอยู่เลยพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ ทางว่าแต่บูถึงมือมัน เพราะว่ามีป่าแล้วมันหันผมดึงมันหันนะ เพราะว่ามันมีป่าผมว่ามันมีป่า แม่นอีหลีพี่น้อง มีป่าครับ นั่นโอ้ อันนี้ก็ตัวสวยครับพี่น้องอันนี้ก็ตัวสวยสวยเลยเนี่ย โอ้อันนี้ก็ไส้สวยพี่น้องไส้สวย เออหมาหลังสุดท้ายพี่น้อง หมาหลังสุดท้ายก็ทางนี้ หลังแรกกับหมานมาถึงหมานเลยเพี่ย เพี่ยพี่น้อง เพิ่งเอาครับพี่ คาดที่ได้ คาดที่หมาน เป็นน้ำเงี้ยรถผมว่า เงี้ยฮวกนี่บ่ปานใด แต่ว่าเงี้ยขี้กระเดียนนี่โอ้ย เดี๋ยวรอบหน้า เดี๋ยวบอกไผเด้อพี่น้องเด้อ พี่มึงไง รอบหน้ารอบหน้า รอบหน้าจะพาพี่พ่อน้องขุดเงี้ยขี้กระเดียนมาใส่ดีๆนี่ละ ถือมือสิหมาน หมานตั้งแต่หลังแรก หอดหลังอยู่ท้ายมับ ปาดป่าอยู่นี่บ่แม่น บ่ต่ำกว่าสามโลพี่น้อง นี่แต่บักใหญ่ๆ เพี่ย รุ่นโลก็มีตัวหนึ่ง ไปย่างขึ้นเมื่อพี่น้อง เบิดแล้วล่ะพี่น้องยามฮอดรถแล้ว มึงเนี่ยตัวปลาไหม ปาด มีแต่บักใหญ่ๆ บักใหญ่ๆสามตัว อยู่นี่พี่น้องบักใหญ่ๆสามตัว โพดโผโพดโผโพดโผ สำหรับเงี้ย เงี้ยใส่เดือนพี่น้อง เงี้ยใส่เดือนได้จังซี่เหลือเงี้ยฮวกมืออื่นเศร้าพี่น้อง มารอรุ่นมืออื่นเศร้าน้ำกันว่าเงี้ยฮวกที่เป็นจังได นะครับอยู่นี่ประมาณสามโลนะครับ ตามที่กราประมาณมึงด้วยสายตา เดี๋ยวได้เงี้ยฮวกใส่ใบเดียวทั้งคืนนะพี่น้อง นะครับเอ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับมากดไลค์ใช้กดแชร์ผมว่าหมานที่สุดในรอบปีพี่น้อง สวัสดียามเช้าๆครับพี่น้อง โอ้ปวดเราเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย เนี่ยขี่กระเดียนนี่พูดทักแล้วมาตรฐานอะไรอีหลี ในป่ามาผมว่ามันสามโลเมื่อคืนนี่พี่น้อง ได้บักใหญ่ๆสามตัว นะครับบักใหญ่ๆสดๆเลยสามตัว นะครับแล้วก็ปลาน้อยอีก พวกทักอีหลีเมื่อคืนนี่พี่น้องว่าบ่อยากว่าหลาย นะครับไปเบิ่งกันย้ำๆมาเช้าพี่น้อง ระหว่างเงียฮวกครับเงียขี้กระเดียนอันไหนเด็ดก็กันพี่น้อง ตอนเช้านี่สิเป็นเงียฮวก ไปครับ แถวนี้น้ำมันอยากบกลงแด โอ้ หลังนี่ไหมพี่น้อง หลังนี่เสยแต่เบื้องหลังนี่เนี่ยพี่ล่ะ โอ้ยอยู่อยู่บ่เนาะ บ่บดินบ่ดันหยังเนาะเนี่ยเนาะ บ่บดินบ่ดันหยังแท้ โอ้มันรุดลงมาพี่น้องเอ้ย มึงเนี่ย เฮ้ย เห็นว่าเขางุ่นหมดเพี่โอ้ยเนี่ยขาดจ้อยมันขาดไว้แต่เนาะเอ็นนี่ โอ้ยยังดอกพี่น้อง ใช่เลย โอ้ยมันขาดตัวแมน มันมีป่า ป่าอย่างน้องฮะ ถือมันน่ะ อึ๊บ บ่อยู่บ่อยู่ ฝนสิทิ้งช่วงดนอยู่บ่ แล้วแล้วล่ะพี่น้องยังมาเศร้า โอ้บ่ได้เรื่องเลยเงี้ยหวก <laughs> ได้ปลามา ตัวน้อยๆสามสี่ตัว เห็นสิบ่เอามันเป็นก็ยังขนเกล็ดร้อนหมดแล้วล่ะ นะครับอีปูเนี่ยเพิ่น นะครับบ่ได้เรื่องนะครับถือว่าโอเคก็คือเงี้ยขี้กระเดียน นะครับพวกมาตรฐานให้อีหลีเมื่อคืนนี้พี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับมากดไลค์ใจกดแชร์ครับพี่น้องเป็นบรรยากาศหาอยู่หากินของลูกอีสานบ้านนา นะครับบ่ได้เป็นการสร้างภาพอีหยังบ่ได้เป็นการสร้างคอนเทนต์อีหยังเอาบรรยากาศจริงๆมาฝากพี่ฝากน้อง นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนโชคดีมีชัยมักกดไลค์ใจกดแชร์ที่แน่ๆอย่าลืมเด้อกดติดตามน้องนุ่งมีกำลังใจสู่ต่อเด้อนะครับโชคดีมีชัยพาพี่พาน้องเบิ่งสะพาน อ่าอ่ารถไฟจะข้าวหนึ่งก่อนถึงเมื่อบ้านพี่น้อง สะพานข้ามข้ามทางรถไฟข้ามห้วยพี่น้องมองเข้าหาหาอยู่หากินนะครับสวัสดีครับผม